น้องและเอฟซีมาทุกทุกท่านเนาะเมื่อนี้มาพบกับจิ้งและมือกองเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขากาลังจะเข้าไปห้าไอโซนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นเคตที่ว่าไอคิวเพิ่นได้มาห้าก่อนหน้านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจบุนที่ว่าเพิ่นฝาเงินจํานวนหนึ่งออกมาซวยเลือกแล้วก็เขากาลังจะเข้าไปนอะพี่น้องแล้วไปพร้อมกันเพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบอลบอยูเนาะไอคิวเพิ่นมาฮอดล่ะ จากที่ไปบังกองลาที่น้องน้อยก็พอดีโผล่หาคำซ้อนอายุยุ้ยเจยงหน้าอายุนน้องตาบอดเราอายุอะไรมาแวะที่น้องน้ออ่านาะพี่น้องเราก็ไ่เคยเห็นเพื่อนได้เจอเราห้าคั้งแดเนาะเจีมาเห็นเนาะสบายดีอายสบายดีเห็ดยังอยู่นี่นะคังหลัการักเห็ดรักหัวเนาะอันนีี้มแ น้องน้องห้าก็มาครั้งแรกน้องซูติงเด้อเป็นน้องสาวของไอคิวเพื่อนน้องเศร้าห้องซูติงอันนั้นตุ๋ยติ๋ยตุ๋ยมัวกับนกกบอวะคนนีเห็นแล้วนะคนเห็นแล้วนะเนน้ำกระดรคนกีฬาปะมือกรอบนะโอ้เป็ดลายพี่น้องเป็ดไก่เล็บอยู่ธรรมชาติแห่งเป็ดตัวมาและออกมาเลยเอามาอยนึงึ่งยัง โอเคพี่น้องเขาไปทัไทายสบายดีเมนพี่น้องเมียนเฮือนไปห้าภรรยาพะเนาะเมียของอากันน้องน้องผูกขันน้องผูกข้าน้อผูกขพุดเมีก็เดินน่อยชิชื้เหมือนหงองแขงแทบชัสองแขงสนเหมืนเด็กนะอันนี้นี่เป็นเจ้าแบงก์ไหม่ามัยมีเอาแบก์ เจ้าคนตัดเมียคุนแบกเจ้าเอ้าเบียบันไดพราะว่ามันนักนี่เป็นคืนนิทานพอปัญญาแล้วเนาะให้เมียะไรแบ๊กเนาะเอามาเห็นยังนี่ไอเห็ดหัวบ่เจ้าแมนเห็นลักหัวเจ้าลักหน่อยซ้อนลักใหญ่ไปเพราะว่าตัดลักใแยะมืดมันเข้าก่อโอ้พี่น้องอันนี้เลยพิ่ดว่าคนมันเนาะอยู่บันไดก็สะอาดสะอาดงามหูงามตาเนาะแกงเลี้ยงเลยสบายดีสบายดีสบายดี อันผู้ผู้ผู้น้อยใหเป็นน้องวะผู้น้อยเป็นน้องอันนั้นชื่อผู้ขำผู้ขำแพทแพทผู้ขำน้องแพทเนี่ยสบายดีสบายดีสบายดีโอ้ยลืมเคยเลยไหมนะลืมแล้วจือแล้วจือมากปะจือพอซื้อยังซื้อยังฮะ คุยโอเคพอคิวพอคิวใักไข่ตับพนองเราดูพอคิวพอคิวคิคิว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 ่ิวคิวชื่อิวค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 ิว่ิวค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 ิกีิวคิวคิวกีวคิวพอซื้อยังเดี๋ยวันนี้อันนี้วิิวอะไรที่นเนาะคิวค เิงขึ้นเขาได้เลยก็ได้เดิน้งตัวเองนอกบ่คือได้ๆๆๆลยเๆาๆๆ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 อๆๆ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 ๆเๆๆๆๆๆงแดงเๆาๆๆๆๆๆอๆๆๆๆๆๆาๆๆๆๆๆาๆๆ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 ๆนๆๆๆๆๆๆคิๆๆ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 าๆๆๆนๆๆคๆัๆๆๆ้เๆๆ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 งาแล้วก็านแมซ้อนกับอันนาเนาะ เป็นน้องน้องปลาด้วยเป็นน้องปลาสัาบานเนาะ,ะน้องปลาผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บางแล้วขำซ้อนมาคอเห็ดเขือ่อนขำซ้อนถ่าย,ยาน่ำนึ่งซิงเนะาะน้ำหนึ่งซิงซึ่งหางหางจากนี้เจ้าขี่รถจักไปจักนาทีก่กี่ทีประมาณสิบสองสิบสามนาทีสิบสามนาทีอ๋อไปกลับก็บประมาณสามสิบนาทีเนาะอนเอารวมๆกันน่องปลาเดียวจะให้หนุ่มกองรีวิวให้เบิร์นให้น้องเนาะเดี๋ยวเอามาลมอ่หน่อทั้งสองคนน้องประเด็นเช่นโดนกิลด์หอดมันจากว่าจีมาห้ากับเพื่อนมา หนาวว่ะหนาวว่ะมือทางมัดมือชักปีแล้วนี่นะคุณผู้อ่านนะควายเก้าปีนัรึเปล่นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่นีหูวขวางแค่นี่ขนมมาให้กินมาขนนขบใจขบใจเหเงบงลูกนบงามงามมึงนบงามขอบใจโอ้ยโอ้ยเพง อันอันนี้จะกินคนเดียวบ่หรือว่าปันพ่อแม่กินเลยกินคนเดียวบ่เน่อันนี้มีชาวซีอันปันกันเหรอที่ไฮพอกินจักอันให้พ่อกินจักอันไม่กินอาหาอแต่พออห้แม่หาอันแผทยเอาจักอันเอาเอ่อสิบพอพอหาแม่เอาหาแผทยเอาสิบ เมื่อเศร้าแล้วนอนกิน no น nah, ้ํซีอันใดนอนก็ยอมที่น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 ี่อันนี้อันนี้ไปเอาทิเอาเอาเอาให้ยาวให้อาวยกมือโอ้นให้ยานี่สายตาอยากได้วตาวิวมอมมอเลยเอาอ่ะยกมือขึ้นพระเจ้ยาวงกมือขึ้นเอาเอาสองคนมีแต่อันเดียวได้ใช่ไพอคิวเอากลับไปเนื้อเอาไปให้ลูกพอคิวนะ บรต้องอยากกันเี้พอมีซองอันนี้ว้าวอันนี้รถรถจกอันนี้อันนี้ก็รถยังปะอันนี้รถจกอันนี้รถเคนพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไส้จ๋าจะได้ไหมบ้างจะได้ไหมบ้าได้ในจะได้ในขยันได้เราห้องเพลงให้พ่อคิวฟังเพลงนึงนั่งนั่งมอมอพี่นั่งมอมอพี่ห้องเพลงบังหัวค่ำลูก ราวังเพลงสัตว์ลาวก็เพลงสัตว์ไทยลูดะของเพลงใดมีของเพลงมสัตว์ไทยคุณนองของเพลงสัตว์ไทยได้แล้เพื่อไอของเพลงสัตว์ลาวเนาะโอเคเอาให้คุณน้องของก็เนาะเอาไม่ให้ดูห้เรห้อเรเต้นเต้นเต้น้องเร่อ้องเรตงไม้ตงม้

Thầy không con đường nữa. à hôm cầm hôm nay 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 ăn nay hôm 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 nay Lúc nay hôm nay hôm nay hôm nay nay hôm nay hôm bí hôm nay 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 hôm Mà hôm nay hôm อืมเอาเลยบาดนี้ đến อืม Để ดังๆเด้อลูกเด้อเอาเลยศัลลาศัลลาหาดังเตได้หาแล้วทุกตัวนั้น vừa sống sống bên châu pao mượn, hay là sụt xa mượt cân mỗi hai cấp hết là vừa cái sắt câu mà luôn Hãy subscribe cho kênh Ghiền ตะจังใจสุขสิงเอาใส่ภาษาเก่าก็สู่ข้าวมาตันเลยเก่งแสดงว่าถือซ้อนมาคือการเอาห้องห้องจบสู่ความพัฒนาคือกันอันนั้นพี่น้องคือแบบเป็นกิจกรรมน้อยๆซื่อๆันบ่ได้มีหยังดอกคืออยากให้น้องทั้งคนองห้องเพลงเบิ่งเนาะจัถือบ่อก็บ่เป็นหยังคือคุณน้อยห้องพี่น้องแต่ว่าคุณน้อยมีความตั้งใจคือน้องอยากได้น้องเห็นสิ่องน้องอยากได้น้องมีความตั้งใจ น้องก็เลยหองมากนะพี่น้องเนาะเล็กเปลี่ยนกันอันนี้อ่าผู้ขามันให้แพทินเนาะเราเล็กกัลิ้นนำ้ำกันเดอ้อโดยเหรอนี่น้ำกันเดอ้อลูกเด้อเปลี่ยนกันลิ้นขอบใจแลนะ้อ,องบอกว่าขอบใจลแล้ว่าน้องมือ,ม,อมือน้องโนบุเป็นเด้อนี่มือน้องบบเป็ียนหนงสีหนะพี่น้องคือตีนกับแข้งมือกับแข้งแบบคอดังสีอ๋อคลอดเลย้าเจบเลยเจอออ่าเปลนน้ำเส้นเนาะพี่น้องเคยนั่งวินงแช่ได้ไหมเนาะ อันตังอันตังอันข้าวจออันโดยคือนางใดมั้งบ่นางใดแต่ว่าเขาเขาต้องได้พาไปเนาะเพราะว่ามืออย่างประธานอันคู่คิวอันกำลังส่อห้าอยู่ว่าจะไปสื่ออยู่ไสอย่างบวกหุบสื่ออยู่เมเปาเพิ่นคููที่เพิ่นสื่อตัวนี้ให้อันน้องๆเพิ่นบอกคู่คิวไปสอบสื่ออยู่เอออันนั้นเมเปาเพิ่นฝากปัจจัยมาให้อันในการลงทุนจำนวนหนึ่ง เนี่อู้รายเติบเด้พี่นอ้องเงินบาทไทยคือ8,000บาทเนาะพี่นอนะ้องเนาะ8,000บาทแันตีเป็นเงินกีบเล่าใน <ừ. S 1> ปัจจุบันคือเลทมือนีคือสีสีแปดหนึ่งสีแปดหนึ่งคือสีลอยแปดสิบเอ็ดกีบเท่ากับหนึ่งบาทเ่านัพี่นอ้องคือ <S <S พอเขาได้เงินมาอยู่ทีสามล้านก็แปดแสนตายนนหนึ่งพี่น้องอู้รายเติบเลยพี่น้องอันนี้เป็นเงินไปแสนเลยพี่น้องสามล้านเดียวเสียด้มอมให้ทั้งครอบครัวของคำซ้อนกับหน้องฮักนี่เนาะ เ <laughs> ม็เซียวเป็นน้องรอ <laughs> เราเซียวอคิวหมอไปทำกระเซียวเม็เซียวนี่อ่าเอาใบมาทำทื่นนี่แหละน้องเอามาเป็นทื่นในการ <c oughs> บูรณะน,น้องปลาในการเลี้ยงคูเลี้ย <c oughs> งปลาเอากระปูกว่าคำซ้อนหนึงขาดเลือดไปส่วนใดจะได้เป็นสีปลาบอกหรือว่าสีตานนางมาออมไอ้ย่งก็สุดเหล่าแก่นะคือว่าคำซ้อนแบบกำลังแต่งตูแตง่แตงไอ้ยังงมืดเหล่านางพี่น้องคือปลาเอามาปล่อยถ้ากัดปล่อยได้โลเดียวไหม กกนี่คือเงินของอันแม่ปาเพื่อนมีชื่อว่าแม่ปาสรลมใจเพชรงามเนอแม่ปาสรลมใจเพชรงามคือเพื่นเห็นชีวิตเขาหนองแผลเพิ่นก็อยากซื้อตัวอันตั้งไม้หนองแผลนั่เนะคอยงสงไปเห็นเถอพน้องกอพน้องกอจะพาิยามเนาะคือโะวยงาน้องตีลองนับล้วเนาะนับล้วครับขอบีจิไอเมื่อกี้นับประเดิหนึ่งสองสสี่หเจ็ดแปดเก เอ็ดสองสามสี่หกเจ็ดแปดสองสามเอ็ดเอ้าสองเอ้อสามสี่สามหกเจ็ดแปดก็อันนี้ก็สองสิบสองสองสองเจ็ดสิบห้าสองหบหกเจ็ดยังมีอันยังมีอันส้วงล้านเจ็ดเส้นปลายส้วงล้านสล้านสามล้านเจ็ดเออสามสาสิบปลายไปเนาะสามสิบปลายไปทำสวนเลยครับทางภรรยาเออเอามาตังจนตังขึ้นนี่แหละเพราะว่า อันชีวิตเฮามันเลือกเลือกไปตามที่เฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะเฮาก็ต้องสู้สู่ส้นไปขน่ะเฮาคิดเฮาฝันจังได๋เฮาเลือกเฮ็ดบ่ได้ไรเลยเฮาก็ต้องเป็นไปตามนี่แหละเฮาต้องสู้สู่ส้นไปอนาคตมันจะเป็นจังได๋มันก็ขึ้นกับชีวิตขึ้นกับเฮาเฮ็ดปัจจุบันนี่แหละมันจะดีหรือไ่ดีในฝูงเขาก็บีได้เป็นกําลังใจให้อันนี้ก็คือเป็นอ่าทางคุณป้าเพิ่นเป็นกําลังแข่งใจให้กับครอบครัวของพวกเฮานี่นะอันเพิ่นมีชื่อว่าคุณป้า สโลมใจเพริงามสโลมใจเพริงามน้ำใจเพริ่งงามนี <ites> ่นี่แมนส่ง <po> ก <arp> ับซจเพริบงซิ่งของอบใจอบใจแม่แม่แม่สโลมใจเพริงามหลายๆที่ว่ามีน้ำใจแล้วขอบใจเล้วน้องสวยเรือพวกลูกเนาะมีน้ำใจดีงามนะนะมีคนใจดีแต่ว่าสวยพวกลูกเพริ่งงามต้องชิ่นเอากอฮอล์ในปั๊บพุ่งลงปลาก็อลูกพวกลูกคอ นะพอสัญญาบานพวกนูปจะเอาเงินตัวนี้มาพับพุ่งนงปลาให้มันง่ามให้มันดีกว่าก่อนเลยจะเอาเงินตัวนี้บวงนี้ไปอันน่ะเฮ็ดซิ่งทีว่ามันเป็นประโยชน์ซื้ออันซิ่งทีบาได้ประโย์อันยัดอันพวกรูปสีเฮ็ดจักมันจีดเิดขึอนอัน ได้กำไรลานหรือน้อยแบบทันหู้เถื่อเพราะว่า <c oughs> พบอพลูก,กับบ้มีประสบการณ์ <c oughs> เป็นทาง้งแรกในชีวิตเพราะว่าบได้ดไปศึกษาอยู่ไซมีแต่คิดยากคิดกับยอนตัวเองเป็นคนทีกการจะนี่แหละเป็นคนค้าหก,ก,ก่กอนลูกสายเป็นเจนี่ก็เลยทดลองที่มี <c oughs> เบอร์ทำเต็นไปได้ก็สิขอบขอกขอบใจนำหลยๆคือว่ามีนำใจช่จยวยเหลือพวกลูกาะขอให้อนามนปาส สลุมใจเพชรงามจงมีสุขภาพแข็งแรงพัฒนาสิ่งใดให้ใดสิ่งนั้นให้อนาบประซุบคนส้ำเร็จในหน้าที่การงานในลำรวยขึ้นกว่าเก่าเลยเรื่อยไปขอบใจหลาายสธุก็ให้พ่อนี่แต่หลอดไป่ทึ่งแม่ป่าเพิ่นเนาะดูนักบันดาเอ็ซีหลายหลายคนที่เพิ่นก็กำลังติดตามฮับซมเป็นกำลังแห่งใจให้กับพวกเราอยู่หลายหลายคนเพิ่นอยากช่วยเรือหลายคนเพิ่นอยากเป็นกำลังใจให้เน่บางคนบางทางเพิ่นเพิ่นกับแบบเขาเป็นกำลังใจให้ เราเพื่นว่าเพื่นเห็นเพื่อนก็อยากช่วยเหลือยว่าเพื่อนผมมีกำลังทรัพย์กำลังเทียงพอส์นะส่งกำลังใจให้เพื่อนส่งกำลังใจให้เพื่นอันแม่ปลาเพื่นก็ฟาามาว่าอยากอันเอาทืนก่อนนี่ให้เนาะบพรว่าจะได้ช่วยจะได้ไล่ลื่นน้อยกต่เพื่นอยากไปก็เลยแหงใจให้เพื่นกับเขาอวยใจเพ่อทางครอบครัวเขาพวกเขาแบบจงประสบผลสำเร็จในกิจการให้มันตลอดให้มันหุ้มเฮืองให้มันไปเรื่อยๆนั่นแหละเดี๋ยวเพื่นก็สิะตาเบิงอยู่ ในเมื่อเพิ่นถ่าเบิกอายุก็เพิ่นก็สิได้ไปมาก็มาเยี่ยมยามตลอดสิได้มาแวะไปยามตลอดเดี๋ยวนี้กําลังเฮ็ดหวเฮ็ดสวเนาะกําลังเฮ็ดอันออกหน้ามากก็จะเห็นแบบลอมหัวแล้วอันนั้นคือขขเป็ดอันนั้นอยู่อันเนาะั่นน่ะแล้วล่ะวะขเป็ดแล้วแล้วแม่เป็นมาปล่อยละเป็น้อยก็ปล่อยปล่อยจํานวนนึงปล่อยได้10ปายตัวอ๋อก็สู่ซนตอไปนี่แหละเนาะตอไปนี่แหละ น้องก็ประช่างอันอีมีน้องก็ประช่างไอ้ว่าน้องก็มีเดส่งกำลังใจให้เอ้กับไอ้นาะนับถือเป็นยไอ้ายสัปดาห์น้องก็เป็นน้องไม่ค่อยคิวในก่อสู้ๆได้ออ้เด้อกำลังใจที่ดีก็คือลูกส่งคนนี้ในผู้นี้ก็มีความผู้นี้ก็ฟังความที่สุดเลยเนาะแบบแบบว่าส้นมาดีเลยพี่น้อง มีความเท่ๆอะไก็นักนาะไปไปองเรเงนแล้อดูตายไปองเรียนตบบนี้เดียวุดน้มันปอดบกคาดเลยเออเป็นเพื่อไปส่งไปองเรีงนนะอันบางเที่ยก็เป็นเมย์ไปส่งบางเทีมันก็ไปนำอาณาลูห้องเอ้ยเนี่ยเขาจริงูบอกอันปัจจุบันนี่เขาเป็นเบียงนักเบียหน้านี่คือ คำซ้อนอย่างเข้ทขันได้เก็ได้ทุกชิ้นลูกยาสมันขึ้นกับเมียกหลยว่าแต<อ>่ก็เป็นคนที่มีใจิตใจเข้มแข็งเอวยก่อนฮักแพงง่ายเนาะเพราะว่ากล่นมันเฮาก็คือว่าอะไรมันสิ่งที่มันเกิดไปแล้วเราก็ต้องยอมฮับเนาะมีแต่สู้ต่อไปฮักแพงกันแ่ะอะลรคือกำลังใจที่ดีสุดทีด่สู้ทุกมือสุดยอดเนาะแพรเนาะกินได้ขนมเนี่ยบก,กินไหมวะบกินกระเพาะได้ อันนั้นพี่น้องอันผู้นนหน่อยซองคนนี้โทเม่แบบเป็นแบบยางให้ซ้อนให้หูจะคักสร้างความสะอาดมั้ยกูคิวมานี้ย่องเธอเหรอซ้ำเธอเนาะส้ำอันซ้ำเธอกูคิวมาซ้ำเธอแล้วอันบอร์หกเลยนะอันเสร็จขี้หยกขี้เย่อตูต้ทำอีกแบบแปนอู้สะอาดนี่เป็นตามานวดน้ำคำซ้อนเผาอันน้องปลาให้สะอ่อ,อนเนา <laughs> ะแบบวิวก็ค,คักอกีกนี่มีอู้น้อน,นี้มี แต่ว่าเฮ็ดทุกมือนี่มีแต่ไออันเฝ้าน้องปลาอนี้ที่น่ะมือนี้มือนี้เขาบอกตอนเศร้าเนี่ยเราไปอันเบิองเบียยางเอากาอยู่เชิงอั่นน้อยเพราเขาเอาแนวพันธุ์อันมาสิบห้ารูเอากาเอาเบียกงามแล้วะงามก็งามอยู่ต่ว่าทีนี้คาดหมาว่าจะติดตาหรือเปล่าพุกจานอีกเพราะว่ายังนาทีเขายังยังหน่อยนึงเนาะมันจะปลูกให้มันมืดอ๋ออยู่บ้านพุ้นที่อันอยู่บนเป็นหลงของแบียใช่ไหมบลอนบลอนของแบียอันแบบ ปะมันใช่เลยมันมันจุกลแล้วเนาะโดยมันวอนอันไปเฮดไทยเฮดนันจีเลียวไปก้อนทั่นทีไม่ไม่เข้ารอมหัวไปจิ้นไม่แค่นั้นแหละเขาใส่ซอสกันจะหนึ่งแต่ว่าบะมี่เส้นเลี่ยนะแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนี่ก็เลยปะมันเาเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ยังพระทันได้ออกกล่องเลยคือคำซ้อนหันแบบตอนยังพระทันค่าฮักเคอยังพระทันเฮดไทยเนาะกำลังเฮดไทยเนาะเจ้าเจ้าก้อนก้อนเฮ็ทไทยคำซ้อนเป็นรอมหัวแบบไปเป็นดอยเลยทั้หละแบบสีลงทึนเลียงแบ่ ต้องทิ้งเลี้ยงแดดแล้วพแล้วประมาณสี่ห้าตัวแหละแล้วก็สิไปซื้อมาเพิ่มนหล่อมไปแต่น้อยนึงไหมนะหลอมไปแต่น้อยนึงยังไม่ทันแล้วเธอก็ค้าฮักก็เลยอันนั้นก็กิจการอะไรก็เลยสื้อต่วมาได้ยุดยนั่นนี่เล็กน้ำกับหัวเพิ่นก็ยังคางยู่บนเก้าอันนั้นไปเนาะมือหนั้นคำซ้อนเราอะไปเห็นอันเล็กน้ำอันจุดพอหายไปมันอ่องเมี่ยงไปเนาะไอตัวมได้ พ่เพื่อยังอันเห็ดนั้นบัวใดทำเห็ดยุนีได้เห็ดอันเบาๆอันนักอันนานที่ว่าเห็ดบัวใดก็เห็ดอันเบาเอาก็เป็นกำลังใจให้คือกันนี่แหละอันอันใดลายเห็ดบัวใดเจ้าก็เป็นคนเห็ดเอาอันนักนักสาหัสเจ้าค่อยๆเห็ดพยายามเห็ดหรือว่าบอกเพิ่นมาช่วยมาเห็ดแต่เนาะเอาเป็นว่าอันนั่งใจมากค่อยเป็นคนมาเห็ดแทนคอเอาแมนอันนี้ถ้าเห็ดบัวใดนี่นี่เนาะโดย เราบาลเราซ้ำนะพี่น้องก็คูอว่าเป็นเป็นอย่างเช้นเอ็นที่าเออน้องคนยเป็นอาจเกิดบ่อยอันรี้ได้ปะว่ามันคือะเรนี่ฟาเฟเนี่มัดรอมัดอยู่ลง่อ่ะคู่นี้คู่นี้มีแต่โลซองทีแล้วก็เียหนมีเฟ่ทีเต็อ้ฟาเฟเ้าฟาเฟเราคนเสียหัน แปดขีดแปดขีดแล้วนี่โลโซขีดโลโซขีดอ๋อพี่เนาะตอนถือผ่านได้แต่หกเดือนเนาะเกิดออ๋เกิดก่อนกำหนดจะทำอะไรกันไรก่อนฮักแพงกันปลุกไว้ได้ไปได้มากก่อนฉัมาเยี่ยมมายังตลอดเลยเมื่อฝนกับเมื่อทามฮะเบอร์โทรโทรห้าปีกี่นนะยิ่งนำท่ากันเลยเมื่อนำท่ากับเมื่อทามฮะเมื่อแว่กินเขากินปลาเยอะเพิ่มน้องติงกับยุบาน อยู่บ้านหลวงอยู่บ้านหลวงบ้านหลวงก็เคยเมื่อยอยู่เตี้ยเคยๆคนในเมืองกันนะเฮาคนบ้านนอกวอเหมือนนาน้องฮูเราก่อนมื้อนานงก็จะมาเวจะหักส่งงานก็ไกยนี่ตลอดมีไอ้คิวเพิ่นพามาจะนี่เลยจิงูอย่างอย่างทวงตัวรถวันนี้มันน้องป่าไผนี่เฮาเฮาดูสิกลับละบ่วกก้าวเธอฝนฝนก็ไล่พี่น้องฝนมาเดือนน้มาติกี้มาฝนไล่กลนมาแล้วมื้อนี้นี่ นาจะบ่ได้กลับไปหาน้องลาเถอะเพราะว่ามื้อนี้มีเวียร์ที่บ้านเธอได้กลับไปแล้วก็มื้ออื่นก็บนาจะได้เฮ็ดเวียร์ที่บ้านมืดมื้อแหละแม่นบ่เป็นแบบชือว่ามื้ออื่นคูกิวจะบ่ได้อัปเดตการสร้างเฮือนของน้องลาแต่ว่าให้เข้าใจว่าสร้างนั้นเฮ็ดไปอยู่เนาะพี่น้องสร้างบ่ได้หยุดหาฝนบ่ตกแห้งสร้างก็บ่หยุดสร้างเฮ็ดไปเรื่อยๆนะก็เฮาน่าจะได้เห็นความคืบหน้าน่าจะได้เห็นผลสําเร็จในบ่ซราในบ่ษ่าเนี่ก็มื้อนี้ก็จะได้อำนาจนอนทั้งโซทั้งท่คนนี่เนาะอ่าแล้วก็เกับอันครอบครัวคำซ้อนไปเเเพีียง่่ําาานนนกออป็ว มื่อหน้าพาไมค่อยมาพบค่อยมาโอมาลมกันอีกเนาะก็สําหรับตัวนี้ให้คําสอนเอาไปลงทนลงฮอนเฮ็ดจังซี่พก็เฮ็ดนําอ่าซื้อยังไดก็ซื้อือปลาก็ซื้อือว่าบ่ซื้อปลาบ่อันใดมันสําคัญก่อนเฮ็ดนั่นก่อนก็ได้เนาะลงหวก่อนบ่วจดก็ได้ไคือเฮควรนี่แล้วลีเฮควรนี่แล้วใส่แล้วันดูหักดังไฟเฮ็ดแ่งกินดังลานี่มื้อนี้สิกลับไปนอนบ้านหรือว่ากลับนอนเอนอนนี โือเราขั้นพ่นปัสตุก็สิอันให้สางเมลูคัอนนี่กับเมนนอนพุ่นเราสางเมลูมือนอ,<า>อนเฮือนเราเจ้านอนนี้ะอยู่เฮือนของพี่มีพายูเลยอ๋ออินนี่มีบนล็บกนอนนี่รึเปล่าแนืเขานอนนี่แต่เราไม่มีไฟแท่นเนาะแม่นเฮ้ <c oughs> ย่างโซล่าเซลล์พี่น้องทานได้ยางสื่อโซล่าเซลล์ติดไอคำช้อนโผลมาได้เนาะเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ไฮโซล่าเซลล์ชุดนึ่งขันท้าบ้ามันก็ขึ้นทุกขนาดเนาะโตที่ไปติดใไอไอคำของเ่าได้ปะสองสองหลานทีบตัวนั้น ประมาณเมนบอกสองหลังเก็บประมาณสี <s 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 ่ท่านนั่นแหละสี่ท่านสองหลังเก็บตัวนั้นแซ่บบ่าแพทแซ่บพวกคำพวกกินเลยในรถเอาพวกกินเลยเมื่อเท่าโอเคธนาเน่เน่เน่ยกมือขอบใจพอได้ไหมขอบใจได้ร้ายมาสิพอจะได้กลับขอบใจได้ร้ายๆได้โอเคพี่น้องเที่ได้อำลาพาจากทุกคนไปเพียงซ้ำนี้ก่อนเอาเป็นว่าให้อ่า ผาดอย่างสิเนาะอยู่ในความทรงจําตลอดไปเนี่ยแหละเพิ่งมาจะได้มาหา้าหรือไม่ได้มาห้ากับสิกินหอดกินเทิงหนองทั้งสองคนอยู่ตลอดอันนี้ซ้ำกับลูกขู่คิวเลยสามปีสามปีซื้อโพคัมอันนี้ซื้อแพนะเนาะแล้วก็แม่ฮักแล้วก็พอซ้อน,นแต่ประมาณนี้แหละพี่น้องเราพบกันแล้วก็ คูคิวกับอีกคนนึงนะจ๊ะก็จะให้พ่อนคลังในในพาสลมใจเป็นงามเนาะชีวิตที่สุดสงบประจักษ์หลับใจเก็บแบบอะทุกคนที่เขามาติดตามเป็นกำลังแต่ใจก็วกเข้าก็ผมทั่วคำสั่นเนาะงมีสูงมีใสตลอดปีตลอดไปพี่น้องเราพบกันนะสบายโอ้เอฟผู้น้อยนี่